ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านพบกับผมบิวิทจากช่อง Vind to Go วันนี้อยู่ช่วงอย่าเล่านะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่ผมเคยเกริ่นไว้ในคราวที่แล้วในคลิปของ Violet Evergarden The Movie จดหมายสุดท้ายแด่ผู้เป็นที่รักนะครับ ก็ผมเคยพูดไปว่าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Violet Evergarden ที่จะพูดเกี่ยวกับการเล่าเรื่องของภาคซีรีส์และภาค special และภาค Eternity รวมกันนะครับ ผมขอรวมกันละกันเพราะว่าไอ้คอนเซปต์ของช่วงอย่าเล่าของผมคือเป็นการช่วงที่ผมจะเอาช่วงที่ผมประทับใจในสิ่งต่างๆ แล้วผมจะเล่าในองค์ประกอบรวมนะครับ อาจจะมีการเนื้อหา spoil แต่ว่าผมเป็นการ spoil แบบ คือผมไม่ได้ spoil ทั้งหมด เป็นการพูดว่าแต่ละตอนมีสัญญาอะไรมีความน่าสนใจยังไง มีความหมายอะไรบ้าง หรือในแต่ละตอนแบบผมมีส่วนที่สนใจอะไรบ้างทำให้ผมรู้สึกว่าในช่วงตอนนั้นๆมันมีความหมาย มันมีส่วนที่น่าสำคัญยังไง ผมก็จะเป็นแบบเหมือนขายให้แบบเอ้ยเผื่อคุณแบบเฮ้ยในช่วงแนะนำคุณอาจแบบไม่ถูกใจมากพอ แล้วคุณอยากรู้ว่าเอ้ยเนื้อหามีอะไรบ้าง แต่ว่าสุดท้ายที่สุดผมก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับ ว่าช่วงอย่าเล่ามันแค่เป็นการเหมือนการระบายความรู้สึกในใจในแต่ละตอนในแต่ละเรื่องราวที่ผมดูในหนังหรือการ์ตูนเรื่องนั้นที่ผมแบบเฮ้ย เราอยากจะแบบพูดองค์ประกอบโดยรวมเพราะว่ามันมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายในเรื่องราวที่แบบเอ้ยเราอยากจะพูด แต่ว่าเราไม่สามารถพูดแบบไม่ spoil ไม่ได้เลย เพราะว่าผมเลยมาเป็นช่วงรายการนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเข้าช่วงของ Violet Evergarden นะครับส่วนคุณอยากจะรู้เรื่องราวเนี่ยยิบย่อยๆต่างๆของตัวซีรีส์ Violet Evergarden ผมก็แนะนำว่าให้คุณไปดูคลิปแนะนำ Violet Evergarden นะครับผมจะมีการเจาะถึงสตูดิโอว่าเรื่องนี้มีความสำคัญยังไงของตัว Violet Evergarden ที่มาที่ไปเป็นยังไงของเรื่อง Violet Evergarden ผมก็แนะนำว่าไปดูช่วงแนะนำได้นะครับ แล้วถ้าใครดูคลิปอย่าเล่าเสร็จแล้วแล้วคุณมีความประทับใจก็ไปดูซีรีส์แบบที่ผมบอกแล้วก็ดูแบบที่ทั้ง 3 เรื่องก็คือภาค Violet Evergarden Series Violet Evergarden Special และภาค Eternity and Auto Memory Doll ได้นะครับ ส่วน The Movie ถ้าผมลงทันแล้วมันยังอยู่ในโรงก็ผมแนะนำว่าไปดูในโรงเถอะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเชื่อเลยว่าชอบดูการ์ตูนรักหรือหนังรัก ไม่อยากให้ทุกคนพลาด และผมอยากให้ทุกคนดู Violet Evergarden จริงๆครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคุณไม่ได้ดูการ์ตูนนั้นเนี่ยคุณอาจจะแบบเสียใจภายหลังก็ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ทุกคนพลาด มันเป็นเรื่องการ์ตูนที่ดีมากๆ คือสักครั้งหนึ่งลองดูเถอะครับ เพราะว่าทั้งงานภาพองค์ประกอบโดยรวมและความหมายที่อยู่ในเรื่องเดียวที่ผมจะเล่าในช่วงอย่าเล่ามันแบบมันดีจริง ๆ นะครับ โอเค นั้นเรามาเข้าช่วงอย่าเล่าดีกว่าเนอะโอเคครับวันนี้ก็จะมาของซีรีส์ภาพรวมก่อนนะครับ Violet Evergarden Series ก็แบบที่ผมบอกในเรื่องราวของตอนช่วงแนะนำว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทหารผ่านศึกนั่นก็คือตัว Violet Evergarden ที่ผ่านช่วงเวลาต่างๆ มากมายที่เขาผ่านช่วงสนามรบมา แล้วเขาก็ต้องหาความหมายคำว่า I stay หรือฉันรักเธอนะครับ ซึ่ง Violet Evergarden ก็ทีแรกก็ยังเป็นอาวุธสงครามอยู่แล้วยังไม่รู้เหตุการณ์ต่างๆมากมาย ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวผู้พันของเธออย่างผู้พันกิลเบิร์ตซึ่งจะมีการแบบบอกสัญญาแบบอะไรต่างๆในเรื่องราวในตอนแรกๆแล้วแบบเฮ้ยเราเห็นเลยว่าเฮ้ยไวโอเลตอ่ะมีแบบเป็นคนที่เหมือนเป็นผู้หญิงสายนิ่ง แต่ว่าเป็นผู้หญิงแบบไม่มีความรู้สึกต้องรับคำสั่งอะไรอย่างเดียว แล้วก็เธอค่อนข้างเป็นคนที่เถียงตรงมากๆ คือพูดอะไรก็พูดตรง ค่อนข้างที่จะแบบไม่อ้อมค้อม เพราะว่าเธอไม่รู้ว่าเธอจะสื่อสารยังไง เธอจะพูดยังไง เพราะว่าเธอต้องเรียนรู้ความรู้สึกต่างๆ การเรียนรู้จนกลายเป็นมนุษย์ในท้ายที่สุดนั่นก็คือตัวไวโอเลตนะครับ ซึ่งในช่วงแรกๆก็แบบเราจะเห็นเลยว่าแบบพูดตรงๆ Violet Evergarden เนี่ยโหแค่งานภาพมาสะกดผมมาก แล้วก็ผมก็ขอย้อนไปตอนเหมือนช่วงแนะนำนิดนึงก็คือตอนช่วงแนะนำผมเคยพูดว่า Violet Evergarden อ่ะเป็นการ์ตูนที่บางคนอาจจะไม่ชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นการ์ตูนแนวแบบไม่ใช่แนวแบบสู้กันสู้กันมันเป็นแนวแบบค่อนข้างที่จะเป็นแนวที่เล่าถึงวิถีชีวิตเรื่องราวต่างๆที่ไวโอเลตจะไปพบเจอ เพราะฉะนั้นบางคนต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป บางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยการ์ตูนมันเหนื่อยไป แต่ว่าผมเชื่อว่าคือผมก็เป็นสมัยก่อน แต่ว่าพอผมแบบลองเปิดใจและดูแบบรวดเดียว ผมเชื่อเลยว่าทุกคนจะมีความชอบเรื่องนี้มากๆ เพราะว่ามันจะค่อยๆเล่าแล้วเราเหมือนดูพัฒนาการของ Violet Evergarden ให้คิดว่า Violet Evergarden คือเหมือนลูกสาวของเราที่เราดูเธอว่าแล้วเธอผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างแล้วเราอยากให้กำลังใจเธอเรียนรู้เรื่องราวต่างๆ จนใน 2-3 ตอนแรกเธอก็อยากจะเป็น Auto Memory Doll เพราะว่ามีคำพูดหนึ่งตอนที่เธอไปอยู่ในงานและดูแลพวกแบบเอกสารต่างๆ แล้วอยากเรียนรู้คำว่า I stay หรือคำว่ารักที่ผู้เขียน doll ก็คือเจ๊ที่เป็นคนเขียนจดหมายให้แล้วแบบเอ้ยเธออยากเรียนรู้จนอยากจะเรียนรู้จดหมายต่างแล้วทำให้เธออยากจะแบบเป็นAuto Memory Doll แต่ว่าปัญหาคือเธอยังไม่รู้จักความรู้สึกต่างๆ เพราะว่างาน Auto Memory Doll หรือคนเขียนจดหมายนั้นนะเป็นคนที่ต้องสื่อความรู้สึกออกไปผ่านทางตัวหนังสือ ผ่านความรู้สึกต่างๆ เพื่อให้อยู่ในจดหมายอย่างครบถ้วน แม้ตัวอักษรนั้นจะมีตัวที่น้อยก็ตาม แต่ว่าเราสามารถสื่อความรู้สึกลงมาอย่างครบถ้วนผ่านตัวอักษรได้ นั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่ทาง Auto Memory Doll ต้องสื่อความรู้สึกลงมาในแป้นพิมพ์ และสื่อมาในตัวอักษรพวกนั้น ผมเลยบอกว่าโอ้โห มันจุใจมากเพราะแบบไวโอเลตเป็นคนที่พูดตรงๆเป็นคนที่ดื้อรั้นแต่มุ่งมั่นมากนะในด้านเนี้ยแล้วทำให้เรารู้สึกว่าอย่างคุณน้องที่แรกๆผมจำชื่อไม่ได้นะ <laughs> มันเยอะมากตัวละครอย่างคุณน้องที่เป็นคุณน้องแว่นที่ตอนนั้นแบบเฮ้ยเหมือนจะดูถูกไวโอเลตแต่ว่าพอรู้ว่าไวโอเลตอ่ะมันเป็นตัวคำพูดหนึ่งที่ไวโอเลตพูดแล้วทำให้ทุกคนยอมรับในตัวไวโอเลตคือเธออยากเรียนรู้คำว่า I stay หรือคำว่าฉันรักคุณอย่างมาก เวลาเธอพูดคำเนี้ยเธอมีแบบเหมือนสื่อถึงใจได้ว่าเธออยากเรียนรู้จริงๆ แล้วทุกคนเลยให้ความพยายามกับตัวไวโอเลตมาก ทั้งเรื่องต่างๆ ทั้งเรื่องแบบหลังจากที่เธอไปเรียน เธอก็แบบพูดตรงเธอเป็นทหาร เพราะฉะนั้นเธอทำได้ดีทุกอย่าง ทั้งเรื่องการเขียนพิมพ์เร็วเขียนถูกต้องคำศัพท์อะไรพวกเนี้ยเธอเรียนรู้ได้เร็วมาก แต่เธอยังไม่รู้เรื่องความรู้สึก ซึ่งทำให้อย่างตอนช่วงที่เธอไปสอบเป็น Auto Memory Doll ทำให้เธอไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของไวโอเลตที่แท้จริง ผมพูดตรงๆ ถ้าใครแบบผ่านช่วงเกริ่น introduction ของไวโอเลตได้ประมาณสัก 3-4 ตอน ความสนุกจริงๆของไวโอเลตจริงๆอ่ะผมพูดเลยว่ามันคือหลังจากตอนที่ 5 5ขึ้นไปผมอยากให้ทุกคนทนถึงตอนที่5นะครับถ้าใครแบบเฮ้ยมันเหนื่อยจังเลยแบบไม่อยากดูแล้วผมพูด4ตอนแรกคือการปูพื้นฐานว่าไวโอเลตเป็นคนยังไงเขาเป็นคนที่นิ่งแต่ว่ายังไม่รู้ความรู้สึกแต่ว่ามีความน่ารักในตัวนะเธอมีความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้คำว่ารักให้ได้เพราะเธอไม่เรียนรู้ความรู้สึกอะไรเลยเธอต้องค่อยๆเรียนรู้ทั้งภาษาสังคมทั้งเรื่องราวต่างๆที่เธอต้องพัฒนาตัวเองเพื่อจะอยู่กับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเธออยู่แต่สังคมที่เขาเรียกว่าสังคมแห่งการสงครามเธอเป็นอาวุธแห่งสงครามเพราะฉะนั้นตอนนี้แหละถึงเวลาที่เธอจะเรียนรู้ในความเป็นมนุษย์สักทีนะครับแล้วเราก็จะรู้ในเรื่องภายหลังว่าเจ้าของสถานีของไปรษณีย์เขา แบบไม่กล้าบอกความจริงว่าผู้พันกิลเบิร์ตนั้นหายตัวไปแล้วไม่รู้ว่าเขาจะรอดหรือเสียชีวิตหรือไม่ก็คือเขาแบบไม่กล้าการันตีแล้วไม่กล้าบอกกับตัวไวโอเลตเพราะว่ากลัวว่าไวโอเลตจะรับไม่ได้ซึ่งก็ทิ้งปมไว้ตรงนี้แบบอีกยาวเลยกว่าจะพูดถึงประเด็นนี้นะครับซึ่งหลังจากนั้นผมก็ซึ่งพูดถึงเรื่องประเด็นสอบก่อนเนาะซึ่งผมชอบในต่างๆคือไวโอเลตอะพอสอบไปปุ๊บแล้วเธอได้เจอเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ในแบบคลาสเรียนของการเป็น auto memory doll ที่ดีนั้นผมรู้สึกว่าไวโอเลตเก่งทุกอย่างแต่เธอจะตกมาตายความรู้สึกเป็นสิ่งที่ยากนะครับพูดตรงๆทุกคนก็รู้ว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่เราจะแบบตอบรับความรู้สึกพวกนั้นและเราจะแบบบอกมันคำว่ารักแบบที่ผมบอกในหลายๆคลิปคำว่ารักเป็นสิ่งที่หลายๆคนตีความได้แบบร้อยแปดพันเก้าความรักในรูปแบบต่างๆมันมีเยอะมากซึ่งมันนี่แหละคือจุดเริ่มต้นคืออย่างตอนที่3เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไวโอเลตเรียนรู้คำว่ารักรักแบบแรกที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักก็คือรักแบบพี่น้องซึ่งอันนี้คือเป็นความห่วงใยอาทรที่ตัวไวโอเลตเรียนรู้จากความรักครั้งนี้เพราะว่าตัวไวโอเลตได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่คือรักแบบแรกรักแบบพี่น้องเพื่อนของเธอที่แบบพี่ชายกลับมาแล้วแบบเธอแค่ขอแค่สั้นๆคืออยากขอบคุณพี่ชายแต่เธอทำไม่ได้พี่ชายที่กลับมาจากสงครามเขากลายแบบต้องแบบเหมือนขาพิการไปทำให้แบบเรียกว่าขาคือถึงมีขาก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่สภาพครบสมบูรณ์ทำให้ไม่สามารถทำงานอะไรได้คล่องทำให้เหมือนเขาตัวไปตัว loser วันๆก็จะดื่มเหล้าแต่ว่าเธอก็อยากจะขอบคุณที่แบบว่าขอบคุณนะที่พี่รอดกลับมาได้จากสงครามแต่เธอไม่สามารถกล้าพูดได้แบบออกจากปากเพราะฉะนั้นตัวที่จะบอกคือจุดเริ่มต้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นจริงๆของเรื่อง Violet Evergarden ก็คือการบางครั้งเราไม่สามารถพูดออกไปได้ผ่านทางคำพูดผมเชื่อเลยหลายๆครั้งว่าทุกคนมีคำพูดที่จะบอกเป็นร้อยแปดพันเก้าแต่เราไม่สามารถสื่อไปได้หมดสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากคือการที่เขาแบบพยายามบอกว่าถ้าคุณบอกความรู้สึกในใจไม่ได้ก็บอกผ่านจดหมายดีไหมนั่นแหละคือสิ่งที่แบบบอกแล้วมันจริงเกินเพราะว่าผมพูดตรงถ้าใครดู Violet Evergarden มาแบบจนถึงตอนนี้ทุกคนจะรู้ความหมายของผมว่าการที่บางครั้งเราสื่อความรู้สึกแบบคำพูดไม่ได้แต่พอจดหมายปุ๊บทุกจดหมายที่ Violet เขียนหรือทุกคนที่เขียนที่เป็น auto memory doll มันซึ้งมากซึ้งถึงจิตใจถึงแบบจิตใจลากลึกกระดูกดำเลยว่าโอ้โหมันกินใจแค่คำพูดสั้นๆอย่างเช่นอันนี้ผมแค่อย่างเช่นนะบอกว่าตอนที่ไวโอเลตเขียนจดหมายแล้วก็ส่งให้พี่ชายเขาบอกว่าขอบคุณนะพี่ ที่พี่รอดกลับมาได้จากน้องสาวคำพูดแค่นั้นคือนี่แหละคำพูดสั้นๆที่ได้ใจความคือเขาแค่ต้องการขอบคุณที่พี่ยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณที่พี่ยังรอดกลับมาจากสงครามได้แค่นั้นจริงๆและหลังจากนั้นตัวละครเนี่ยอย่างที่เขาเป็นพี่ชายของเพื่อนของไวโอเลตเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองจนกลายเป็นคนที่ดีขึ้นอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นเพราะว่าเพื่อตอบรับความรู้สึกของน้องสาวซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมชอบแล้วโอ้โหมันอบอุ่นหัวใจมากคือทำให้ตอนแรกผมสะอื้นเลยเพราะว่าผมพูดตรงว่าแต่ละคนมีความประสบการณ์ต่างๆผมเชื่อว่าในแต่ละตอนทุกคนต้องมีความรู้สึกที่จุใจมากๆในแต่ละตอนแน่นอนเพราะว่าในความรักแต่ละอย่างเดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ไปนะครับอย่างเช่นตอนต่อไปที่จะเป็นแบบของตัวละครที่ชื่อว่าไอริสไอริสคือเป็นคนที่เป็นแบบเหมือน auto memory doll เหมือนกันซึ่งเขาก็เป็นแบบเหมือนพูดตรงๆคือเป็นรุ่นพี่แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในไปรษณีย์มาก่อนแล้วเขารับได้งานแล้วเขาไปทำงานที่นู่นแล้วอันนี้เราได้เรียนรู้คำว่ารักข้างเดียวแล้วก็รักแบบครอบครัวมากขึ้นเพราะว่าไอริสนั้นคือเหมือนเขาเจ็บช้ำเพราะว่าเขาเป็นคนที่รักข้างเดียวทำให้เขาเลยแบบเวลาพอไปเจอคนที่เราเคยแอบชอบแล้วก็เจอเหตุการณ์นั้นทำให้เขาไม่กล้าสบหน้าสบตาแล้วเขาต้องแบบเขาเรียกว่าคือแบบทำอะไรก็จะดูแบบขัดแข้งขัดขาคนอื่นแล้วทำให้แบบเราเจอแบบความรักแบบฝูงชนอีกก็คือเป็นสิ่งที่เราพบเจอกันได้ในสมัยอดีตเนาะเพราะว่าปัจจุบันไม่รู้จะมีอยู่เปล่าคือการฝูงชนก็คือการที่ทางฝั่งของพ่อแม่จะเลือกผู้ชายมาให้แต่งงานให้โดยที่เราคิดว่าเฮ้ยคนนี้ดีแต่ไม่เคยถามความรู้สึกของตัวผู้หญิงหรือตัวผู้ชายก่อนเลยว่าเขาโอเคไหมที่จะถูกการพูดคุณทำให้ไอริสไม่สู้ไม่พอใจแล้วทำให้เกิดเรื่องในกับงานวันเกิดของเธอด้วยซ้ำซึ่งหลังจากนั้นเธอก็ต้องไปขอโทษแล้วบอกความรู้สึกจริงๆแบบต่างๆของไวโอเลตทั้งบอกความจริงว่าเธอรู้สึกอะไรกับผู้ชายคนนี้หรืออยากขอโทษอะไรกับพ่อแม่ซึ่งตัวไอริสก็แบบบางครั้งก็ไม่อยากจะพูดด้วยคำพูดแต่ขอโทษด้วยจดหมายนี่แหละครับคือแบบมันได้ความรู้สึกที่จุใจอีกแบบหนึ่งคอนเซปต์ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะพูดไว้ก่อนเนาะในแต่ละตอนผมจะพยายามตีความว่าอันนี้คือเป็นความรักยังไงแต่ผมจะไม่พยายามเจาะรายละเอียดมากนะเพราะสุดท้ายคือผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแต่ละตอนเนี่ยมันเป็นความรักแบบไหนทำให้ทุกคนพอเข้าไปดูปุ๊บทุกคนจะรู้สึกอ๋อมันเป็นความรักอย่างนี้นี่เองเพราะว่าต้องพูดตรงๆ Violet Evergarden ทุกอย่างที่เป็น Violet Evergarden มันขับเคลื่อนด้วยความว่าความรักนะครับนี่คือจุดสำคัญที่สำคัญที่สุดเลยคือความรักที่จะพานำพาไปสู่เรื่องราวต่างๆที่ทำให้ตัว Violet กลายเป็นมนุษย์มากขึ้นมากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องราวก็จะจบประมาณนี้ซึ่งเรื่องราวต่อไปผมพูดตรงตอนที่5หลายๆคนชอบเป็นจุดสตาร์ทที่หลายๆคนแบบเฮ้ยถ้าใครอยากรู้ว่า Violet Evergarden เนี่ยแบบเริ่มสนุกตอนไหนผมก็แนะนำตอนที่5ผมเชื่อว่าสาวๆจะชอบตอนนี้มากๆเพราะว่าในตอนที่5คือความรักที่ความรักแบบสูงศักดิ์ความรักแบบสูงศักดิ์ก็คือแบบชายหญิงอารมณ์แบบเหมือนเจ้าชายเจ้าหญิงเพราะว่าอันนี้คือเป็นความรักระดับประเทศก็คือทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายก็แต่งงานกันเป็นสัมพันธไมตรีแต่ว่าคิดว่าทีแรกเป็นการเมืองหรือเปล่าในเรื่องราวแต่สุดท้ายคือเฮ้ยเธอรักกันจริงแล้วเป็นความรักที่มันอยู่ในเรื่องราวคือความรักต่างวัยการพบรักครั้งแรก first impression ก็คือแบบการตกหลุมรักอะไรพวกนั้นซึ่งมันเป็นแบบความรักที่ฟุ้งฟิ้งน่าสดใสมากแล้วแหละเขาถ้าชอบเลยความรักแบบเจ้าหญิงเจ้าชายอ่ะตอนนี้เป็นตอนที่ทุกคนต้องยิ้มกุ้มกลิ่ม และพูดตรงๆแล้วเราจะเห็นของดีในตอนนี้พูดไว้ก่อนเลยว่าในเรื่อง Violet Evergarden เนี่ยถ้าตัว Violet เนี่ยแสดงสีหน้าอะไรทุกทีนะผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนผมจะไม่พูดว่าแสดงสีหน้ายังไงนะไปดูเองผมพูดตรงว่าแค่การแสดงสีหน้าของ Violet ตอนนั้นทำให้คุณบาดใจอ่ะคือเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นของ Violet แล้วว่าถ้า Violet แสดงสีหน้านะทุกคนเตรียมพร้อมตาย <laughs> จริงๆผมพูดตรงว่าเวลาไวโอเลตเนี่ยทำหน้านิ่งตลอดนะแต่ว่าเวลาพอแสดงสีหน้าแบบจริงจังหรือแสดงสีหน้าที่มีความสุขของเธอมาโอ้โหผมพูดตรงเป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจมากแล้วพูดตรงๆว่าถ้าเธอแสดงอารมณ์ที่เยอะมากผมพูดจนทำให้ทุกคนตายได้เหมือนกันนะผมเลยอยากให้คุณดูตอนนี้ผมเชื่อว่าถ้าใครตอนนี้จะเริ่มเฮ้ยคลิกแบบติดเลยว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะดูต่อเรื่อยๆแหละเพราะว่าผมพูดเลยว่าเพราะว่า4ตอนแรกต้องพูดตรงเป็นการปูของตัวไวโอเลตแล้วก็องค์ประกอบรวมของในประเทศนี้จะเป็นยังไงและคอนเซปต์เรื่องจะเป็นยังไงทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นจุดสตาร์ทจริงๆคือตอนที่5ขึ้นไปซึ่งจะมีการเนี่ยแบบที่ผมบอกต่อไปก็จะเป็นการที่ไวโอเลตไปรับงานอีกที่ก็คือความรักระหว่างรักอันนี้ก็จะเป็นความรักอีกแบบหนึ่งคือรักข้างเดียวอีกแล้วครับท่านและเป็นความรักที่ห่างไกลแล้วก็ความรักสู่อนาคตซึ่งไวโอเลตจะได้รับงานคือการตีพิมพ์เอกสารที่เป็นเก่าๆอย่างเช่นวรรณคดีหรือสิ่งต่างๆที่เป็นของสมบัติล้ำค่าที่เขียนเป็นตัวอักษรแล้วก็ต้องไปทำงานนักเกี่ยวกับการแกะอักษรพวกนี้เพื่อที่จะทำให้พวกเนื้อหาข้างในยังถูกซ่อนเนื้อหาข้างในเนี่ยเวลาแบบสมมติเวลาผ่านไปแล้วคนอยากอ่านข้างในแต่ไม่สามารถอ่านได้ทุกคนได้รู้เนื้อหาพวกนี้จากต้นฉบับพวกนี้แหละซึ่งมันเป็นความรักแบบเขาเรียกว่าความรักสู่อนาคตในเรื่องราวเนี่ยแล้วก็ความรักข้างเดียวกับการที่ตัวไวโอเลตต้องไปทำงานกับลีอองซึ่งเป็นตัวละครที่เขาจะเป็นนักแกะอักษรความอะไรพวกนี้ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบความรักอีกแบบหนึ่งก็คือความรักที่เฮ้ยเราลีออนเนี่ยที่แรกเขาแบบดูถูกไวโอเลตเฮ้ยเป็นผู้หญิงหากินหรือเปล่าหรืออะไรกันแน่แต่ว่าพอรู้อ๋อไวโอเลตไม่ใช่เขาก็เป็นผู้หญิงคนนึงที่ดีซึ่งทำให้ตัวแบบลีออนเปิดใจมากขึ้นจากที่แรกไม่เปิดใจแบบใครเลยแบบผมมองผู้หญิงเป็นผู้หญิงหากินเพราะว่าเขามีความทรงจำไม่ดีจากแม่เขาเพราะว่าแม่เขาหนีตามไปหาพ่อเพราะพ่อเขาเป็นนักแบบทำงานเหมือนลีออนเหมือนกันคือเป็นนักประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการแกะอักษรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาต้องไปหาหนังสือโบราณเพื่อที่จะมาเก็บรักษาให้มันอย่างดีเพื่อให้อยู่ต่อไปในชั่วลูกชั่วหลานซึ่งมันก็เป็นสถานที่อันตรายเพราะฉะนั้นพอแบบพ่อของลีออนเนี่ยหายไปปุ๊บแม่เขาก็อยากไปตามหาอะไรพวกนี้แล้วความหวังคือเขาก็หวังแม่เขาหวังว่าสักวันจะเจอพ่อซึ่งตัวไวโอเลตนั้นทำให้ตัวลีออนนึกได้อ๋อมันคือความรักอย่างนี้เองแล้วก็ทำให้ลีออนกลายเป็นรักข้างเดียวเพราะตัวไวโอเลตไม่ได้รักเขา <laughs> นะครับแต่ว่ายังไงก็ไปลองดูเองนะครับโอเคแล้วตอนต่อไปก็จะเป็นคอนเซปต์เรื่องความรักเนาะความรักต่อไปก็จะเป็นความรักที่รู้สึกว่าทุกคนน่าจะอบอุ่นอย่างแน่นอนนั่นก็คือความรักของพ่อกับลูกโอ้ตาย <laughs> พ่อกับลูกที่เสียไปแล้วแล้วก็คืออันนี้คือเขาจะไปเกี่ยวกับไวโอเลตจะไปทำงานให้กับนักเขียนบทละครเวทีหรือนักเขียนนิยายก็ได้คือเขาทำสองอย่างคือแต่งนิยายเพื่อที่จะขึ้นเป็นแต่งละครเวทีอะไรพวกนี้ซึ่งในเรื่องราวพวกนี้คือเป็นแบบพ่อเขาเสียไปแล้วเขาทำอยากแต่งละครเวทีที่เป็นการ์ตูนแนวเด็กทำไมถึงปกติเขาจะทำเรื่องราวแบบโอ้โห History แบบเป็นแบบแฟนตาซีแบบคนยุคกลางอะไรพวกนี้แต่ครั้งนี้เขาทำการ์ตูนเด็กที่แบบมีความสดใสฟุ้งฟิ้งเพราะว่าเขาทำการ์ตูนแล้วเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เพื่อลูกเขาซึ่งทำให้ตอนนี้จริงๆตอนที่7เนี่ยเป็นตอนที่จะทำให้ทุกคนเห็นเลยว่าพัฒนาการไวโอเลตก้าวกระโดดมากแล้วทำให้การเขียนนิยายครั้งนี้ทำให้ไวโอเลตนั้นสามารถพัฒนาความรู้สึกในด้านต่างๆเหมือนเธอเรียนรู้ในด้านต่างๆจากแบบเหมือนคนไม่รู้ความรู้สึกเนี่ยแต่การที่เธอทำอย่างเงี้ยทำให้เธอได้เรียนรู้ถึงความรู้สึกต่างๆซึ่งทำให้เธอพัฒนาไปได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งโอ้โหผมพูดตรงทุกคนจะชอบตอนนี้แล้วแบบทุกคนอาจจุใจก็ได้เพราะว่าความรู้สึกเนี้ยเป็นความรู้สึกที่เข้าถึงง่ายให้ความรู้สึกของพ่อกับลูกพวกนี้เรื่องบอกเลยว่าภาพสวยมากแล้วแบบมันแบบ อยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่าเหมือนเดิมอันนี้แค่เกริ่นนะให้ทุกคนเข้าใจว่าคอนเซ็ปต์แต่ละตอนเป็นยังไงเนาะส่วนตอนที่8 9 10เนี่ย8 9มันจะรวมๆกันเนาะซึ่งอันนี้เป็นตอนที่ไวโอเลตรู้ความจริงแล้วว่าอ๋อผู้พันกิลเบิร์ตเป็นยังไงก็คือรู้ว่าผู้พันกิลเบิร์ตเนี่ยหายตัวไปแล้วไม่รู้จะเป็นตายร้ายดียังไงแต่ว่าไวโอเลตรับไม่ได้พวกนั้นเลยพยายามไปหาผู้พันกิลเบิร์ตในทุกที่ที่เธอจำได้คนนะแล้วเธอต้องยอมรับในสิ่งที่ตัวเองทำก็คือมีคำพูดหนึ่งที่เจ้าของไปรษณีย์เคยพูดไว้ว่าเธอถูกเผาแผดเผาอยู่แต่เธอไม่รู้ตัวซึ่งไวโอเลตตอนแรกๆจะพูดเลยว่าฉันไม่ได้ถูกเผานะคะแต่ว่าผู้พันเจ้าของไปรษณีย์เขาบอกว่าเธอถูกเผาแต่เธอแค่ไม่รู้ตัวพอเธอเรียนรู้ความรู้สึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเธอให้รู้ว่าอ๋อความหมายที่เจ้าของประธานไปรษณีย์เขาพูดเนี่ยคืออะไรซึ่งความจริงแล้วความหมายของเขาคือไวโอเลตอะทุกตัวเธอมีบาดแผลและถูกแผดเผาอยู่นั่นก็คือการที่เธอฆ่าเข็นฆ่าผู้คนไปทำให้เธอเหมือนถูกแผดเผาทุกคนที่ออกรบเนี่ยมันแบบที่ทุกคนบอกว่าเวลาถ้าใครออกไปรบก็จะเจออาการหนึ่งที่ผม PTSD การที่แบบเพราะว่าจะหลังจากสงครามซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนต้องรองรับแล้วผ่านไปให้ได้ซึ่งตัวไวโอเลตเนี่ยเพิ่งมารู้ตัวภายหลังแล้วเธอก็พยายามยอมรับมันและจริงมาเจอกระทบหนักในการที่พอรู้ว่าเอาผู้พันกิลเบิร์ตไม่ได้อยู่แล้วนี่ทำให้เธอต้องแบบพยายามก้าวต่อเดินหน้าต่อไปแล้วต้องขอบคุณตัวละครตัวหนึ่งมากคือลุงซันต้า <laughs> อันนี้คือเป็นฉายาที่ผมชอบเรียกกันมันเหมือนมากเลยเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นหน่อยลุงซันต้าไหมล่ะ <laughs> เพราะว่าลุงซันต้าเนี่ยเป็นตัวละครสำคัญมากนี่แหละตอนอย่างเช่นเดี๋ยวจะมีตอนสำคัญอีกอย่างเช่นตอน Special ED เพราะลุงแกจะเป็นตัวละครที่ทำให้ไวโอเลตแบบกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งเพราะว่าเธอเหมือนลุงแกรู้ว่าต้องทำยังไงให้ตัวไวโอเลตกลับมาได้เพราะว่าด้วยความเป็นผู้ใหญ่เขาอายุเยอะมากนะคือเขาให้ไวโอเลตไปส่งจดหมายแล้วก็เขาได้รับไวโอเลตได้รับจดหมายจากเพื่อนๆเขาแล้วก็เขียนเหมือนทำสิ่งที่ไวโอเลตทำก็คือบางครั้งเราไม่สามารถพูดได้เราก็ทำยังไงหรอเขียนแล้วพิมพ์ไปสิแล้วบอกความรู้สึกทำให้รู้สึกว่าไวโอเลตโอ้โหกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งแล้วทำรู้สึกว่าหลังจากที่ไวโอเลตไปส่งจดหมายไวโอเลตได้เรียนรู้อ๋อจดหมายแต่ละฉบับที่เธอไปส่งนะหรือเธอเคยเขียนนั้นน่ะเธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเธอรู้สึกว่าการที่เธอแบบถูกแผดเผาทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวแต่ความจริงแล้วเธอไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวเลยการกระทำของเธอตั้งแต่ตอนที่แบบเธอเริ่มเป็น Alter Memory Doll อย่างจริงจังจนถึงตอนนี้เธอได้ทำอะไรมากมายการส่งจดหมายของเธอเนี่ยมันกลายเป็นว่าเธอเรียนรู้ตัวเองว่าตัวเองนั้นมีค่าขนาดไหนตัวไวโอเลตนะมีค่า มากๆเธอทำให้ทุกคนเปลี่ยนไปทุกจดหมายที่ไปถึงบ้านมันทำให้ทุกพวกเขามีความสุขนั่นแหละครับคือสิ่งที่ตัวไวโอเลตได้เรียนรู้จากการส่งจดหมายในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือความรักที่ส่งต่อซึ่งกันและกันและการเดินหน้าต่อไปของตัวไวโอเลตอันนี้ก็สุขคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะตอนต่อไปก็เป็นตอนที่ <laughs> ผมบอกไว้ก่อนนะตอนที่10เนี่ยถ้าใครใจแข็ง <laughs> ไม่รอเลยผมนับถือพวกคุณมากผมจะไม่เล่าอะไรเยอะผมจะแค่บอกคร่าวๆว่าเป็นจดหมาย50ฉบับเรื่องราวจะเป็นยังไงผมจะไม่เล่าไปดูเอง <laughs> ผมพูดตรงๆเป็นตอนที่พีคมากๆของไวโอเลตผมพูดตรงๆว่าตอนผมดูครั้งแรกผมร้องเป็นหมา <laughs> ร้องเป็นหมาเลยร้องแบบจริงจังมากคือตอนนี้เป็นความรักของแม่ลูกและความห่วงใยของครอบครัวผมพูดตรงถ้าใครดูตอนนี้ทำให้เราหันไปมองครอบครัวของเราเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดไม่อยากให้แบบทุกพอเราจะพวกเขาเจอเหตุการณ์อะไรหรือแบบเราไม่ให้มอบความรักมากเขาพอเราจะเสียใจภายหลังผมไม่อยากให้คนอยากไปดูตอนนี้โดยความรู้สึกประมาณเนี้ยทุกคนจะอินมากๆผมพูดตรงไม่ว่าผมจะดูกี่ครั้งกี่รอบเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอินใจเลยแบบหลังๆผมก็แบบน้ำตาซึมๆนะเหลือแค่น้ำตาซึมจากตอนแรกแบบร้องไห้จริงจังเป็นหมาเลยถ้าใครรู้อยากเป็นยังไงไปดูครับผมพูดตรงว่าถ้าถึงตอนที่10เมื่อไหร่ทุกคนแบบ มีร้องไห้แบบโครมครามแน่นอนผมก็คนนึงแหละ <laughs> ครับส่วนเดี๋ยวตอนต่อไปก็จะเป็นตอนที่ผมรวบตอนคือ 11ถึง13 เนาะ11ถึง13เนี่ยจะเป็นตอนเกี่ยวกับไวโอเลตจะไปส่งจดหมายให้กับทหารคนนึงที่แบบเขาอยู่ในสงครามแล้วเขาจะเขียนจดหมายให้ทางบ้านซึ่งงานนี้คือความรักที่ไปไม่ถึงความรักจะเป็นไงก็ไปดูเองนะครับซึ่งเรื่องราวในลิฟต์ย่อยในเรื่องราวของ11 12 13เนี่ยคือจะเป็นตอนที่ไวโอเลตจะเกิดเหตุการณ์การก่อการร้ายกับพวกไวร้ายซึ่งผมไม่ค่อยอยากจะเล่าเท่าไหร่เพราะมันไม่ได้ส่วนสำคัญว่าแต่ว่าทำให้ผู้ พี่ชายของผู้พันกิลเบิร์ตซึ่งเป็นตัวละครที่ไวโอเลตรักเนี่ยอย่างผู้พันกิลเบิร์ตก็คือจะมีผู้ชายก็คือคนเนี้ยซึ่งเขาก็จะได้ยอมรับตัวไวโอเลตมากขึ้นอ๋อคนนี้เขาก็เป็นคนนะเขาไม่ใช่แบบอาวุธสงครามอีกแล้วแล้วเขาเข้าใจมากขึ้นว่าอ๋อความรักที่กิลเบิร์ตมอบให้เด็กคนเนี้ยเป็นยังไงแล้วทำให้เธอเปลี่ยนแปลงไปยังไงตอนนี้จะเป็นการเปิดเผยแล้วก็ตอนที่13คือเป็นตอนที่เธอจะเขียนให้กับจดหมายให้กับผู้พันกิลเบิร์ตบอกความรู้สึกคนที่เราอยากจะแบบบอกเขาอะไรพวกเนี้ย สุดท้ายอันนี้คือประมาณนี้คร่าวๆสำหรับซีรีส์นะครับโอ้โหเรายาวชิบเป่งเลย โอเคมาอีกต่ออีกนิดนึงคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับขอโทษด้วยถ้ามันยาวไปเนาะต่อไปจะเป็นตอน special ตอน special ผมขอสรุปสั้นๆนะเพื่อให้ทุกคนเข้าใจเวลาไปดูก็คือจะเป็นตอนเกี่ยวกับการที่ไวโอเลตได้รับงานการเขียนแบบคิดว่าเป็นทีแรกไปคิดว่าเขียนจดหมายแต่ไปไปมาเธอต้องเขียนบทเพลงให้กับนักร้องโอเปร่าเพื่อที่จะเขาทำอันนี้เพราะว่าในช่วงของ Violet Evergarden อย่าลืมนะครับธีมของเรื่องราวมันอยู่ในยุคสงครามเพราะฉะนั้นมันคือช่วงหลังจากสงครามไปแล้วเพราะฉะนั้นเธออยากจะแต่งเพลงให้กับผู้คนที่รอคนที่เรารักรอคนที่เราอยากจะแบบเฝ้าหาแล้วหวังว่าเราได้เจอกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งในวันที่แบบถ้าเขากลับมาหรือรอวันที่แบบมีความหวังอ่ะเพราะว่าเพลงนี้มันมีคอนเซปต์คร่าวๆคือเพลงที่จะทำให้ผู้หญิงรุ่มร้อนและผู้ชายทวินหา ซึ่งความหมายของเขาคือให้ผู้หญิงเร่าร้อนก็คือความว่ายังมีจิตใจที่เรายังคิดถึงพวกเขาและเขียนว่าแบบโอ้โหในเรื่องราวคือมันจะเป็นเรื่องราวที่แบบไวโอเลตก็พยายามเขียนอะไรพวกนี้เพื่อให้ได้คอนเซ็ปต์ประมาณนี้เพราะว่าเป็นอันนี้คือต้องจำไว้ว่านี่คือบทเพลงที่จะให้กำลังใจพวกเขาคือ ให้กำลังใจกับคนที่รอคนที่แบบไม่รู้จะกลับมาวันไหนไม่รู้ว่าเอ้ยพวกเขาจะกลับมาไหมแต่ว่าเราอยากให้เพลงนี้ให้เป็นแบบเหมือนความหวังแสงแห่งความหวังให้กับพวกเขานะครับซึ่งเรื่องราวของอันนี้คือไวโอเลตได้รับงานเนี่ยทีแรกก็งงว่าเฮ้ยกูเขียนจดหมายอะไรวะเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายคือก็ให้ความร่วมมือจากทุกๆคนแล้วแบบโอ้โหไวโอเลตเขียนแบบเยอะมากๆแล้วกว่าจะถูกใจก็ยากมากเพราะว่าสุดท้ายคือไวโอเลตได้ความช่วยเหลือจากลุงซันต้าเช่นเคยซึ่งซันต้าก็แบบให้ไปดูจดหมายที่ไปไม่ถึงก็คือจดหมายที่ตีกลับเพราะว่าจดหมายก็คือจะแบบบางครั้งถ้าเราแบบไม่ได้จดหมายไปปุ๊บแล้วไม่สามารถถึงผู้รับได้ก็จะถูกตีกลับที่มาสถานีแล้วก็ตีกลับไปให้กับคนที่เขียนอีกทีซึ่งจะเป็นแบบวนลูปแบบเนี้ยซึ่งไวโอเลตไปดูที่นั่นก็คือแบบที่จดหมายที่ถูกตีกลับมาทางสถานีแล้วก็แบบเรียนรู้ว่าจดหมายพวกเนี้ยเป็นจดหมายจากคนที่เขียนแล้วก็มันไม่มีวันไปถึงคนที่ถึงได้อันนี้คือแล้วก็ไวโอเลตก็เรียนรู้อ๋อในภายในจดหมายเนื้อหามันมีเนื้อหาของความรักเต็มเลยแล้วแบบความหมายว่าอยากจะส่งไปให้ถึงแต่เราไม่สามารถส่งถึงความรู้สึกนี้ได้เพราะนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่โอ้โหทำให้เธอเขียนแล้วเพลงที่มาเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปดูเพลงเพราะมากของเพลงในตอน Violet Evergarden Special นะครับมาแล้วมาต่อในสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะได้จบคลิปเนาะ Violet Evergarden Eternity and Auto Memory Doll เป็น The Movie แรกที่ฉายในโรงของในซีรีส์ของ Violet นะครับทุกคนจะถามว่าเอ้ย Violet Evergarden เนี่ย Eternity and Auto Memory Doll เนี่ยมีความสำคัญยังไงเหรอเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างตอน Special กับไอตอน Special ยังพอใจคือมันคือ side story ของเรื่องราวของ Violet แต่ว่า Eternity เนี่ยคือมันคือแบบการเขียนใหม่เลยเพราะฉะนั้นมีความสำคัญยังไงเหรอครับความสำคัญของ Violet Evergarden Eternity คือการเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงจากยุคที่ กลายเป็นที่ต้องส่งจดหมายกลายเป็นว่าจะเริ่มมีโทรศัพท์หรือแบบไฟมาแล้วคือเข้าสู่ยุคสมัยใหม่นั่นเองซึ่งจริงๆแล้วไอคอนเซปต์ของเรื่อง Violet Evergarden Eternity อันนี้คือส่วนของ World Building เฉยๆแต่ความสำคัญจริงๆมันก็คือการที่ Violet มี2ภารกิจก็คือเรื่องมันจะมี2เรื่องราวเลยที่จริงก็คือหลายๆคนก็พูดว่า Violet Evergarden Eternity and Auto Delivery Door เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เหมือน side เหมือนตอน side quest ย่อยมากกว่าคือเอา2ตอนมาเป็น movie นั่นคือตอนที่เป็นตอนที่เกี่ยวกับพี่น้องคู่หนึ่งก็คือตอนแรกคือเราจะเป็นรู้ว่าอ๋อ Violet ถูกให้ไปที่โรงเรียนของคุณสตรีท่านหนึ่งก็คือเพื่อให้ lady หรือเรียกว่าคุณนายคนนี้ที่ถูกรับเลี้ยงมาแล้วก็กลายเป็นคุณนายที่พร้อมที่จะถูกเข้าขอหรือเข้าแต่งงานซึ่งทีแรกก็แบบตัวละครเนี่ยเขารู้สึกว่าโอ้ไม่อยากจะแบบไอ้นี่เลยแต่ว่า ก็ถูกไวโอเลตบังคับจนแบบเปิดใจว่าแล้วก็กลายเป็นว่าสองคนนี้กลายเป็นเพื่อนกันสุดท้ายสองคนนี้กลายเป็นเพื่อนแล้วทำให้เธอเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็เขียนจดหมายแล้วก็สุดท้ายก็คือเธอเขียนจดหมายให้กับน้องของเธอแล้วก็เธอก็เล่าประวัติเรื่องราวว่าเธอเป็นยังไงเธอเคยเป็นเด็กสลัมมาก่อนแล้วก็แบบเธอถูกรับเลี้ยงจากมหาเศรษฐีจนกลายเป็นคุณนางแบบเนี้ยแล้วก็มีเรื่องราวที่ย่อยๆซึ่งบอกเลยว่าก็ไปดูมันค่อนข้างที่จะแบบประทับใจอ่ะสุดท้ายมันคือแบบคือถึงทุกคนบอกว่ามันคือการเอา side story ก็คือเป็นเรื่องราวยิบย่อยๆมาทำเป็นเรื่องแต่สุดท้ายคือผมพูดตรงบางคนบอกว่าเฮ้ยเราอยากดูเนื้อเรื่องของ Violet จริงๆถ้าใครดูเนื้อเรื่อง Violet Evergarden ดีๆทุกคนจะรู้เลยว่าเนื้อเรื่อง Violet มันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรมากแค่จริงๆแล้วความสำคัญของเรื่อง Violet Evergarden คือการเดินทางการเดินทางนี่แหละสำคัญที่สุดแล้วแบบอย่าง The Movie ล่าสุดที่ผมไปหา feedback มาทุกคนจะตายเขาก็ side story มากกว่าเนื้อเรื่องหลัก <laughs> เพราะว่าเนื้อเรื่องหลักเราแบบโอ้มันปูยี่ปูยำปูเหลือเกินอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพอเป็น side story หรือเรื่องรองเนี่ยทุกคนจะตายหลายๆเรื่องอย่างเช่น Violet Evergarden เนี่ยในซีรีส์ทุกคนจะตายกับเนื้อเรื่องรองเยอะมากคือจริงๆมันก็มีเนื้อเรื่องหลักที่แซมๆไปเรื่อยๆคือการพัฒนาของตัว Violet การพัฒนาตัวของเธออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าทุกคนจะตายกับเนื้อเรื่องเสริมเพราะฉะนั้นพอเราไปดูอินภาค Eternity ผมก็พูดตรงเลยว่าถ้าใครดูโอ้ประทับใจอ่ะคือแบบทุกคนโอ้อบอุ่นหัวใจเหลือเกินตอนผมไปดูในโรงนะโอ้อบอุ่นหัวใจเหลือเกินแต่อาจจะไม่ใช่ตอนที่ดีที่สุดของ Violet แต่ก็เป็นตอนหนึ่งที่ดีมากๆเพราะมาตรฐานของ Violet Evergarden มันดีอยู่แล้วทั้งงานภาพทั้งงานศิลป์เรื่องราวต่างๆมันประทับใจมากๆอยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็เลยแนะนำว่าก็พอมาถึงภาค The Movie แล้วเนี่ยมันเลยแบบ สุดมากๆมันกินใจแบบสุดๆอ่ะเพราะฉะนั้นแบบที่ผมบอกครั้งนี้ในการอยากเล่าของผมเนี่ยเป็นการที่ผมจะเล่าแล้วแบบให้ทุกคนรู้ว่าคอนเซ็ปต์แต่ละตอนเป็นยังไงในเรื่องความรักนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การ spoil ทั้งเรื่องถ้า spoil ทั้งเรื่องคุณผมไม่แนะนำอย่างที่สุดเลยว่าเฮ้ยมาฟัง spoil ของเราสิแล้วแบบคุณไม่ต้องดูหนังไม่ได้ผมพูดตรงๆสุดท้ายที่สุดคนที่ตัดสินว่าเรื่องนี้ดีหรือไม่ดีก็คือพวกคุณที่ไปดูพวกคุณที่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองว่าถ้าคุณดูแล้วคุณได้เรียนรู้ความรักต่างๆเพราะฉะนั้นในเรื่องราวของ Violet Evergarden มันเป็นเรื่องราวที่สวยงามมันเป็นเรื่องราวที่สวยงามมากเพราะมันคือเรื่องราวแห่งความรักผมพูดตรงถ้าคุณไปดูคุณอาจจะมีตอนที่ถูกใจมากกว่าตอนที่10ก็ได้หรือคุณมีตอนที่จุกใจจนร้องไห้ไปก่อนหน้านั้นก็มีแล้วคุณได้กล้าพูดเลยว่าเรื่องราวมันสวยงามยังไงแบบที่ผมพูดเพราะฉะนั้น Violet Evergarden ผมก็เลยไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะครับโอเคนั้นก็จบไปประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครอยากดูแบบของถูกลิขสิทธิ์ของ Violet Evergarden ทั้ง3อย่างนั่นก็คือ Violet Evergarden Series Violet Evergarden Special และ Violet Evergarden The Movie Eternity and Auto Memory Doll ก็สามารถรับชมได้แล้วในทาง Netflix นะครับส่วน The Movie ถ้ามันยังไม่ออกลงในตอนที่ผมลงคลิปนี้ก็สามารถไปดูในโรงทุกโรงภาพยนตร์ได้นะครับก็หวังว่าทำให้รายได้มาดีๆนะครับผมไม่อยากทุกคนพลาดเกี่ยวกับเรื่อง Violet Evergarden จริงๆเพราะมันเป็นเรื่องที่สนุกมากๆเป็นเรื่องที่ทำให้คุณประทับใจแล้วคุณได้เรียนรู้ว่าความรักมันสวยงามขนาดไหน และคุณจะได้รู้เลยว่าพอไปถึง The Movie แล้วคุณผมพูดตรงพอไปถึง The Movie แล้วเหมือนเราดูลูกสาวคนหนึ่งเจริญเติบโตจนไปถึงปลายทางเขาอ่ะมันโคตรมีความสุขจริงๆนะครับลืมไป The Movie ไอตัวเนี้ยผมลืมพูดในตอนไปว่ามันมี end credit นะครับดูให้ถึง end credit บอกเลยว่าคุณจะอบอุ่นหัวใจและประทับหัวใจแบบสุดๆไปเลยเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้คนพลาดครับโอเคก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะถ้าใครติดตามข่าวสารหนังเพลงการ์ตูนก็สามารถติดตามได้ผ่านเพจโอทคุแก๊งเซอร์ไทยแหละนะครับและถ้าใครอยากรู้เรื่องราวต่างๆของ Violet Evergarden ข้อมูลที่เป็นย่อยที่ผมไม่ได้พูดในนี้ก็สามารถไปดูในคลิปแนะนำ Violet Evergarden นะครับก็สามารถไปดูในคลิปแนะนำ Violet Evergarden ได้นะครับเพราะผมมีการพูดถึงรายละเอียดต่างๆและความสัมพันธ์ของการ์ตูนเรื่องนี้นะครับก็ฝากไว้วันนี้แล้วกันครับขอบคุณที่รับฟังถึงตอนนี้ขอบคุณและคุณมีจดหมายที่คุณอยากจะส่งให้กับคนที่รักหรือเปล่าล่ะ
เรื่องนี้ คุณมีจดหมายที่คุณอยากจะส่งให้กับคนที่รัก
ขอบคุณครับ